อยู่ข้างหน้าข้างหน้ามันจะมีตัว ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว ไปครับ ไปแล้ว โดนแล้ว ดูนะครับ แรงดีอยู่ครับ แรงดีอยู่ท่านผู้ชม รอ PL25 ครับ สวยครับ นะครับ อ๋อเข้าจมูกเลยครับ เข้าดังเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับเก็บปลา YPE 5ครับผม ว้าว นี่ครับ สุดยอด เอาแล้วต้องมีตัวอีก ก็เมื่อกี้ก็น่าจะประมาณรุ่นนี้ครับ นี่ครับก็เข้า โอ้โหเข้า หูดังเลยครับผมนี่ ครับ โอ้ เข้า จุดพิเศษด้วยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเนี่ยพอแดดออกแล้วครับเป็นไง แหมเมื่อกี้ผมยิงตัวนั้นน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ ยิงตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวหิ้วไปเลยครับ P5 เราหิ้วได้อยู่แล้ว นี่ครับ เข้า เต็มๆครับแตกครับผม จมเงี้ยงจมมิดหายไปเลยครับจับอิโนก ชุดอิโนครับ นี่ฮะ ว่าจะมาตกปลาแล้วก็เอา ชุดยิงหนังสติ๊กมา เทสให้นาๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นคลิปหนึ่งเป็น ที่มาลองหัวเจาะเกาะนะครับผมลูกหัวเจาะเกาะ ครับก็ได้ผลงานดีนะครับผมก็หนึ่งตัวก็ โอเคนะครับสำหรับการรีวิว ลูกดอกเจาะเกาะนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ชุดอิโนครับผมสนใจ ลอก PL25 ทักได้ครับผม ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ